สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกคนนะคะ อ่า ชั่วโมงนี้นะคะ นักเรียนก็อยู่ในห้องเรียนแลบวิทยาศาสตร์นะคะ กับคุณครูทิวารักษ์วรจิตนะคะ หรือว่าคุณครูแคทนะคะ อ่า วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะคะ อ่า วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องความสำคัญของแลบวิทยาศาสตร์ และปฏิบัติการในการทำแลบวิทยาศาสตร์นะคะ อ่า วันนี้นะคะ คุณครูแคทนะคะ ก็จะพานักเรียนนะคะ ไป เรียนรู้ถึงแลบวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราก็จะได้รู้ถึงว่าแลบวิทยาศาสตร์นั้นคืออะไร อะไรที่เขาเรียกว่าแลบนะคะ และก็การปฏิบัติการในการทำแลบวิทยาศาสตร์นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง พร้อมหรือยังคะ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะตั้งใจเรียนนะคะอ่าถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ แลบวิทยาศาสตร์นะคะ หรือว่าการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือการออกแบบการทดลองนะคะ เพื่อศึกษาหลักการ ความรู้ หาข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ การทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ จะช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ด้านปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ และยังสามารถสนุกสนานกับการทดลอง กับการหาคำตอบ เพราะว่าการเรียนรู้ทางทฤษฎีนะคะ บางครั้งอาจจะทำให้นักเรียน น่าเบื่อใช่ไหมคะ ดังนั้นหากนักเรียนได้มีการทดลองควบคู่ไปกับทฤษฎีนะคะ ก็จะช่วยให้นักเรียนสามารถเข้าใจหัวข้อที่นักเรียนได้เรียนนะคะ ก็จะดียิ่งขึ้นนะคะ การทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นกระบวนการที่สามารถฝึกทักษะทางวิทยาศาสตร์ให้แก่นักเรียนได้เป็นอย่างดีนะคะ เห็นไหมคะ การทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ เราสามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ศึกษาความรู้ด้วยตัวเองนะคะ เพื่อที่จะค้นคว้าหาคำตอบที่เราสงสัยได้นะคะ อ่า ต่อไปหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ อ่า ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ หนึ่ง ทักษะการสังเกตนะคะ ก็หมายถึงความสามารถในการใช้ประสาทสัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือ หลายอย่างรวมกันนะคะ เพื่อ ความสัมผัสโดยตรงกับวัตถุหรือปรากฏการณ์โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้หารายละเอียดนั้นๆ เช่น ให้เด็กๆนะคะ สังเกตสีของผลไม้นะคะ บอกว่าสมมุติคุณครูบอกว่านักเรียนแอปเปิลสีอะไร เห็นไหมคะ นักเรียนก็จะรู้นะคะว่าแอปเปิลที่คุณครู ถามนะคะว่ามีสีอะไร หรือการให้นักเรียนนะคะ หรือให้เด็กๆนะคะ ฟังเสียงร้องของนกชนิดต่างๆ และบอกว่าเป็นเสียงของนกอะไร และการให้เด็กๆนะคะ ชิมรสชาติของน้ำผลไม้ และบอกว่ารสชาติของผลไม้นั้นเป็นผลไม้อะไรนะคะ อ่ะต่อไป สอง ทักษะการจำแนกนะคะ หมายถึงความสามารถในการจัดการจำแนกนะคะ หรือเรียงลำดับวัตถุ หรือสิ่งที่อยู่ในปรากฏการณ์ต่างๆ ออกมาเป็นหมวดหมู่ โดยมีเกณฑ์ใช้ในการพิจารณานะคะ สามประการก็คือความเหมือน ความต่าง และความสัมพันธ์นะคะอ่ะสมมติว่าคุณครูนะคะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบนะคะ เด็กหญิงกับเด็กชายนะคะอ่ะนักเรียนก็จะบอกได้ว่าเด็กหญิงเป็นยังไง เด็กชายเป็นยังไงนะคะ มีความแตกต่างหรือว่าเหมือนกันตรงไหนบ้างนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าทักษะการจำแนกนะคะอ่าต่อไปสามทักษะการวัดนะคะ หมายถึงความสามารถในการใช้เครื่องวัดหาปริมาณของสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้อง โดยมีหน่วยกำกับนะคะ รวมไปถึงการใช้เครื่องมืออย่างถูกต้องอ่ะยกตัวอย่างเช่น คุณครูให้นักเรียนนะคะวัดส่วนสูงใช่ไหมคะอ่ะส่วนสูงมีหน่วยเป็นอะไรอ่ะส่วนสูงก็มีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะอ่ะหรือว่าคุณครูนะคะให้นักเรียนอ่ะลองชั่งอ่ะผลไม้ดูว่าอ่ะมีกี่ กิโลกรัมเห็นไหมคะหน่วยของการชั่งก็จะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ สี่นะคะก็คือทักษะการสื่อสารหมายถึงความสามารถในการแสดงผลข้อมูลจากการสังเกตการทดลองการนำมาจำแนกเรียบเรียงและนำเสนอด้วยการเขียนแผนภาพแผนผังหรือแผนที่อ่าตัวอย่างเช่นอะไรอ่าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนนะคะใช้อ่าหรือไหว้วานให้นักเรียนใช่ไหมคะไปซื้ออ่าน้ำปลาผงชูรสรสดีอ่าสามอย่างอ่าเมื่อนักเรียนไปถึงร้านค้าแล้วอ่าเราก็บอกกับแม่ค้าว่าคุณพ่อคุณแม่ให้เรามาซื้ออะไรนะคะเพื่อเป็นการสื่อสารกับแม่ค้านะคะว่าคุณพ่อคุณแม่เราต้องการอะไรนะคะอ่าห้าทักษะการลงความคิดเห็นหมายถึงความสามารถในการนำเสนออธิบายข้อมูลที่มีอยู่ซึ่งมาจากการสังเกตการวัดการทดลองโดยการเชื่อมโยงความรู้เดิมนะคะหรือประสบการณ์เพื่อสรุปลงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อมูลนั้นๆนะคะอ่ะลงความคิดเห็นยังไงก็คือมีการอธิบายว่าสิ่งนั้นๆคืออะไรเป็นอะไรนะคะ เมื่อเรารู้ถึงแลบวิทยาศาสตร์คืออะไรและมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาเรียนรู้ถึงการปฏิบัติในการทำแลบวิทยาศาสตร์นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะควรสวมใส่เครื่องแต่งกายให้รัดกุมและเหมาะสมไม่ควรใส่เสื้อผ้าที่หลวมหรือว่าคับเกินไปเพราะอะไรถ้าสมมติว่าเราใส่เสื้อผ้าที่มีความรัดหรือฟิตนะคะก็อาจจะทำให้ไม่สะดวกในการทำการทดลองนะคะหรือถ้าเราใส่เสื้อผ้าที่หลวมหรือใหญ่กว่าตัวเรานะคะก็จะทำให้เราทำการทดลองนะคะยากนะคะไม่สะดวกและรวดเร็วนะคะสองควรสวมเสื้อปฏิบัติการนะคะทุกครั้งเมื่อทำการทดลองและถอดเสื้อปฏิบัติการออกเมื่อเสร็จสิ้นในการทดลองนะคะไม่ควรสวมเสื้อปฏิบัติการนะคะออกมาเดินไปมั่วนะคะเพราะอะไรขนาดที่เราทำการทดลองนะคะสารเคมีอาจจะติดอยู่บนเสื้อของเรานะคะเมื่อเราไม่ถอดถ้าเราไม่ถอดนะคะเราไปพบปะผู้คนสารเคมีที่ติดอยู่ในเสื้อของเราอาจจะไปโดนเพื่อนๆหรือคนที่อยู่ข้างนอกได้อาจจะได้รับอันตรายนะคะอ่าเสื้อปฏิบัติการอะไรคืออะไรนะคะเสื้อปฏิบัติการก็คือนี่นะคะชุดนี้หรือทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าชุดกาวนะคะเป็นเสื้อสีขาวๆแบบนี้นะคะอ่าข้อสามนะคะหากผมยาวนะคะให้มัดให้เรียบร้อยนะคะเห็นไหมคะถ้ามีผมยาวเหมือนคุณครูนะคะก็ให้มัดนะคะให้มัดรวบให้เรียบร้อยนะคะสี่ควรใส่รองเท้าที่มิดชิดนะคะก็คือให้ปิดหน้าเท้าและหลังเท้านะคะเพราะอะไรถ้าสมมุติว่าสารเคมีนะคะหล่นลงไปบนเท้าของเรานะคะอาจจะได้รับอันตรายได้นะคะสารเคมีอาจโดนเท้าของเราได้ฉะนั้นเราควรสวมใส่นะคะรองเท้าให้มิดชิดนะคะอ่าต่อมาห้านะคะห้ามนำอาหารน้ำเข้ามาเก็บหรือรับประทานในห้องปฏิบัติการหรือเก็บไว้ในตู้เย็นในห้องปฏิบัติการนะคะเพราะอะไรเพราะในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์นั้นมีสารเคมีเยอะแยะไปหมดเลยนะคะถ้าเรานำอาหารเข้าไปเก็บหรือรับประทานนะคะอาจจะได้รับอันตรายถึงชีวิตเราได้นะคะหกการใช้เครื่องมือทุกชิ้นนะคะนักเรียนต้องทราบถึงวิธีการใช้งานที่ถูกต้องก่อนปฏิบัติงานจริงนะคะควรศึกษามาก่อนก่อนที่เราจะทำการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะไม่ฉะนั้นนะคะอาจเกิดอันตรายแก่ตัวผู้ปฏิบัติการได้นะคะเเจ็ด ควรช่วยรักษาและทำความสะอาดนะคะ ให้เป็นระเบียบของห้องวิทยา ห้องปฏิบัติการนะคะ เราเมื่อทำการทดลองเสร็จแล้ว เราควรเก็บไปล้างแล้วก็ทำความสะอาดและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะอะไร เพราะสมมุติว่าเรามีการทดลองในครั้งหน้า เราก็จะไปหยิบจับและก็หาอุปกรณ์นั้นๆได้สะดวกและรวดเร็วนะคะ แปด กรณีเกิดเหตุหรือกลิ่นผิดปกติในห้องปฏิบัติการ ควรแจ้งเจ้าหน้าที่หรือนักวิทยาศาสตร์ หรือว่าคุณครูอาจารย์ให้ทราบโดยทันทีนะคะ เดี๋ยวจะเป็นอันตรายได้นะคะ ถ้าเรา ไม่บอกไม่รีบแจ้งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเรื่องที่จะสอนเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้จากที่คุณครูให้ไปนะคะ นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้และปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้นะคะ เจอกันในชั่วโมงถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า Goodbye สวัสดีค่ะ